ไม้ที่นี้ที่มีจำนวนมากสุดความโตหน้าอะไร
ก็หน้าหน้าถึงหน้าห้า
หน้าห้านี่หาได้
ก็มีแต่จำนวนน้อย
น้อย
แต่ถ้า
อันนั้นจำนวนมากนี่คืออะไรหน้าสาม
หน้าสี่หน้าสามหน้าสี่
หน้าสาม ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่ Nanaaphan ทีนี้โอกาสของเราคืออะไรที่ผมกำลังคิดอ่ะผมคิดต่อนะก่อนจะจบคลิปเนี่ยสมมุติผมมีทุนผมจะจ้างคุณเนี่ยไปยิงมีไหมเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมเช่นจ้างไปยิงไปสอนอะไรเงี้ยแล้วเอาเครื่องไปหรือหรือไม่ต้องจ้างอ่ะคุณไปทำให้ผมหน่อยผมมีแปลงอยู่ห้าร้อยไร่อย่างเงี้ยมีไหมคนที่นี่เคยไปทำกันมีไหมครับ วิธีนี้วิธีนี้
ไม่มี
ไม่ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่มีไม่มีใครจ้างไปแต่ว่า
อ๋อ
มีแต่ว่าอย่างสมมติเขาปลูกแล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาซื้อเครื่องไปอะไรไปเขาก็จ้างเราไปสอนก็มี
มีอย่างนี้มีใช่ไหม
แต่ว่าจะให้เอาเครื่องเราไปไปทำให้อะไรไม่มี มีแต่ว่าอย่างอย่างลุงเนี่ย
อ๋อ อ่า
ปลูกไปแล้วห้าร้อยไร่
อ่า
ลุงก็อาจจะซื้อเครื่องตอกไปหนึ่งชุดแล้วก็จ้างคนที่นี่ไปสอนสักเดือนนึงหรือสักครึ่งเดือนก็พอเป็นปุ๊บก็เอาคนที่นั่นทำต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มี
อ่า อ่า อ๋ออย่างนี้อย่างนี้จะดีกว่า
อย่างนี้มีฮะอย่างนี้มีครับ
อย่างนี้มีทำอย่างนี้อยู่แต่ถ้าเกิดผมไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลยคือผมก็ต้องบริหารคนผมก็ปวดหัวเอาทางนี้ไปได้ไหมไปจอยกันภาษาสมัยใหม่คือไปร่วมมือกัน
ครับผม ก็ก็ไม่ไม่ถ้าไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปลักษณะแบบ
อ่า
เอ่ออย่างไปลักษณะแบบนี้ลุงก็ต้องตัดเรื่องว่าไม้ลำมาขายเท่าไหร่อย่างที่ผมพูดอ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าลุงบอกว่า ขายตันละพัน
อ่า
ตัดเองจัดการเอง
อ่า
เอ่อเอาเครื่องมาตั้งที่ที่ลงที่ในที่ผม
อ่า
อย่างเงี้ยมีแต่อย่างเงี้ยมีอาจจะมีคนไป
เออเพราะผมก็เหมือนกับว่ายังไงอ่ะผมมาโจทย์ของผมนะโจทย์ของผมนะผมขอลำละสามสิบบาทแต่ผมอยู่เฉยนะ
ก็ตัดก็ตันละพันไง
ก็ผมอยู่เฉยๆนะ
ใช่
ผมว่าผมสบายนะใจจริงผมสบายนะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้ผมมองว่าผมก็เช่าไปเรื่อยที่เช่าเพราะว่าไงรู้ไหมเขาปลูกยูคงยูคาปลูกอะไรไม่ได้ผลเนี่ยนะผมก็ไปเช่าง่ายๆขนาดผมไม่มีทุนเยอะนะผมก็ไปเช่าเช่าเช่าทิ้งไว้เช่าทิ้งไว้ปลูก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 ไว้ทีนี้ปัญหาคือไอ้คนที่อยากจะตามกับเรามาตามตูดเรามาเขาก็กังวลใครมันจะมาซื้อว่าอะไรวะอ่ะผมอยากจะเพิ่มอย่างนี้อ่ะผมมีที่ยิงมีอะไรอย่างนี้มันก็จะเริ่มมีคนเข้ามาตามเยอะขึ้นไงแต่เราไม่เห็นแล้วล่ะพื้นที่นี้มันไม่พอทำยังไงจะทำแบบนี้ในโมเดลบ้านบ้านผมไง เข้าใจผมพูดนะเข้าใจเนาะ <laughs> พูดเยอะเยอะไปเดี๋ยวไม่เข้าใจเออแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีนะที่เรามามามาจอยอย่างนี้กันว่าเออเฮ้ยมันจะเป็นไป เพียงแต่ว่าเสนอขึ้นมาแล้วแล้วเครื่องมือสองนี่ถ้าเกิดมีโยกย้ายไปนี่เหลือมูลค่าเท่าไหร่สมมติตอนนี้ทั้งเครื่องทั้งหมดนี่สองแสนกว่ามือสองซื้อขายกันเท่าไหร่
ไม่ไม่ถ้าเครื่องชุดเนี้ยถ้าไปเป็นมือสองเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้า
อ่าอ่า อ่า อ๋อทั้งชุดเลยนะ
ทั้งเครื่องตัดเครื่องตอกเนี่ย
เลอ
อยู่อยู่แค่นี้แหละ
เฮ้ยอย่างนั้นใช้ได้
แต่ที่ว่าที่ว่าต้องเสียที่ที่ว่าผมบอกว่าประมาณแสนกว่าอะไรนี่นะ
อ่า
ก็ต้องมีโรงเรือน
อ่า
มีถุงมีอย่างอื่นที่ของเลือกของใช้เบ็ดเตล็ดหลายอย่าง ที่จะต้องซื้อ
อ๋อสามหมื่นเองนะแสดงผมลงทุนถ้ามีอาคารด้วยอะไรด้วยอาคารก็ง่ายๆนะผมไม่ต้องอาคาร
ประมาณแสนหนึ่งอ่ะ เออประมาณประมาณแสนหนึ่ง
อ่าตีว่านะ
เดินฟงเดินไฟอะไรอีกอย่างอะไรเงี้ยประมาณ
เอออันนี้ต้องขออนุญาตไหมเนี่ยเวลาเป็นเรื่องอะไรเรียกโรงงานอะไรหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับก็เหมือนกับเราใช้ไฟทั่วไปอย่างอย่างสมมติว่ามอเตอร์มอเตอร์ก็ใช้ไฟมอเตอร์สามแรงใช่ไหม
เลอ ไฟบ้าน อ่า
แล้วก็เครื่องตัดก็แรงหนึ่งแรง
ใช้ไฟบ้าน
มันก็ ใช้ไฟบ้านเราเนี่ย
สิบลงหม้อสิบห้าแอมป์อยู่ไหม
อยู่ฮะ
สิบห้าแอมป์
ครับผม
อ๋อก็ไม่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 ลงทุนมากมายอะไร
ไม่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 ได้ใช้อะไรมากแต่ถ้าเราจะถ้าเราใช้มอเตอร์ใช้ไฟสามสามเออสามเฟส
เออ สามเฟส
เราก็ต้องขออีกทีนึง
เอออย่างนั้นมันยุ่งอ่ะดิแต่ว่าอย่างนี้มันใช้ไฟบ้านได้อะไรบ้าน
ใช่ ใช่ได้เพราะว่าที่เขาทำกันก็มันเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะชุดหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้ทำใหญ่ครับ
เออเออ
เราทำแค่
น่าสนไหมคุณเห็นโอกาสได้ยัง
อ่า อ่า อย่างที่ว่าอย่างที่ว่าลุงมีไม้อยู่สองไร่ไอ้สองร้อยไร่
อ่า เออสองร้อยไร่
แต่ทีเนี้ย ถ้าจะไม่มีที่ขายจะลากมาขายที่นี่ก็ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ก็ต้องเอาเครื่องชุดเนี้ยไปตั้งไว้ที่ที่บ้าน
อ่ายิงเลย
แล้วก็เราก็ต้องจ้างคนไปสอน
อ่า
แล้วเราก็ต้องมีคนงานอย่างมีคนงานพวกพม่าพวกเขมรอะไรพวกนี้เราก็ต้องเอามาทำตรงนี้
อ่าอ่าใช่ มาฝึก
ให้ให้มาฝึกให้เป็นพอเป็นปั๊บเราก็เราก็ให้เขาทำกันเราก็ เอ่อมาคนตอกให้กิโลเท่าไหร่คนคนขนขยะให้ราคาเท่าไหร่คนตัดไม้เท่าไหร่คนอะไรเท่าไหร่ก็ต้องบริหารเองตรงเนี้ย
อันนี้คนตอกให้เป็นเป็นเป็นกิโลเหรอ
เป็นตัดเป็นกิโล
โล
กิโลเท่าไหร่
โลละบาท
โลละบาทขนขยะนี่เป็นโลไหม
เป็นเป็นวัน
เป็นเป็นวัน
อ๋อขนขยะเป็นวันมีอะไรที่จ้างเป็นเหมามีคนตอก
ต้นตอก
แล้วไม่ไม่ไม่ตัดไม้โกบอะไรเนี่ยแล้วตัดข้ออย่างนี้เป็นวัน
วันหมด
เป็นวันหมดนั่นนะ
วันหมด
แสดงว่ามีตอกอย่างเดียว
ตอกอย่างเดียว
ใช่
อ๋อมันสามารถเป็นกิโลกิโลละบาทไอ้คนมืออาชีพตอกกันวันได้เยอะไหม
ได้วันก็สามร้อยสี่ร้อยเหมือนกัน
อ๋อสามสี่ร้อยมีคนเก่งที่สุดได้วันเท่าไหร่ ไม่หลับไม่นอนนี่ถ้ามีไม้เนี่ยห้าร้อยถึงไหม
ไม่ครับก็ต้องทำตามเวลาครับ
อ๋อเขาไม่
เข้าสองโมงเลิกห้าโมง
อ๋อเขาทำอย่างนั้นไม่มีโอที
ไม่ไม่
ก็เพราะว่าคนคนขนขนขยะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเข้าสองโมงเลิกห้าโมง
มันไม่มีอ๋อมันต้องสะมันต้องนี่กันไปโอเค
และและอย่างไอ้คนไอ้พวกนี้ไม่ไอ้คนทำรายวันไม่มีแล้วไอ้คนตอกจะไปตอกอยู่อย่างได้ยังไงไม่ได้
ไม่ได้เออไม่เหมือนไม่เหมือนโรงงาน
ก็ต้องหยุดเหมือนกัน เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทำอยู่ภูเก็ต
ครับ โอ้โห
ทำโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ต
อ๋ออันนั้นคือทำเป็นบ้านเป็นอะไรเลย
ไม่ไม่เป็นที่โรงแรมเลย
เลย
ครับที่ว่าที่พบที่ว่าเขาซื้อไปแล้วเขาไปแช่น้ำยานะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะไปทำที่ที่นู่น
ไม้หน้าสี่หน้าห้าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่เมื่อสามก็สี่
มาเออเออไม้ที่นี่เออนี่ผมพูดจะคิดออกแล้วจะถามว่าไม้ที่นี้ที่มีจำนวนมากสุดความโตหน้าอะไร
ก็หน้าหน้าถึงหน้าห้า
หน้าห้านี่หาได้
ก็มีแต่จำนวนน้อย
น้อย
แต่ถ้า
อันนั้นจำนวนมากนี่คืออะไรหน้าสาม
หน้าสี่หน้าสามหน้าสี่
หน้าสามหน้าสี่นี่สมมุติว่าหนึ่งร้อยลำเจอหน้าสามหน้าสี่ประมาณถึงครึ่งหนึ่งเกินไหม
ไม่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 คือ ไม้ถ้าถามว่าไม้ในในในสวนแต่ละสวนเนี่ย
อ่า
อ่าอย่างสมมติว่าลูกค้าต้องการไม้หน้าสามเราก็เลือกตัดไม้หน้าสามอย่างลูกค้าต้องการไม้หน้าสี่เราก็เลือกตัดไม้หน้าสี่แต่ถ้าเกิด
อ๋อ อ่า
เอ่ ตัดเข้าโรงงานเราก็ตัดไม้ที่แบบเหลือไม่ใช่หน้าสีหรือไม้ไม่สวยไม้คดไม้อะไรเราก็ตัดเข้าโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
คือคือสมมติผมเอาหน้าสี่สมมติอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
หน้าสี่
ครับ
จำนวนนี่สามารถหาได้ต่อเดือนต่อเดือนนี่จำนวนเยอะขนาดไหน เพราะอะไรรู้ไหมผมจะบอกให้ฟังเลยไอ้แปลงที่ผมไปเอาขี้เลื่อยอ่ะ
อืมจริง
เขาเอาแต่ไม้หน้าสี่แต่หน้าสามเขาก็เอาแต่ผมเห็นแล้วมาจะไปหน้าสี่เยอะ
คือ คือ คืออย่างนี้ครับ
อ่า
ไม้เนี่ยมันไม่ได้เป็นจำนวนต่อเดือน
อ่า
มันอย่างเราสมมติเราปลูกสิบไร่เนี่ยมันก็ได้ปีละครั้ง
อ่า อ่า
เราก็ต้องดูว่าไม้หน้าสี่ที่อยู่ในสวนเราเนี่ยมันมีประมาณกี่ร้อยลำกี่พันลำ
อืม
อย่างหน้าสามมันมีกี่พันลำ อย่างสมมติมีออเดอร์เข้ามา มันก็ทยอยตัดไปอย่างทีละห้าร้อยหกร้อยหกร้อยสิบล้อหนึ่งเงี้ย
อ่า
เราก็ตัดทยอยตัดแล้วก็เขาก็เอารถสิบล้อมาเราก็ขึ้นเขาก็ไปเพราะ
ตอนนี้ตอนนี้มีคนทำอาชีพตัดอยู่ที่เนี้ยเออที่ถ้ำฉลองเนี่ย มีไหมคนเหล่านี้
ก็คนในหมู่บ้านนี่ก็ตัดไม้ขายกันทั้งนั้นนะครับ
ขายกันทั้งนั้นเลยนะอ๋อ
ตัดเข้าบางคนก็ตัดเข้าโรงงาน
อ่า
บางคนก็ตัด ขายเป็นลำอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่าอ่ะทีนี้กำลังจะถามถามลุงนี่แหละ
อ่า
รายได้ดีไหม
ก็วันละประมาณสี่ห้าร้อยอย่างที่คุยกันนั่นแหละ
เลยคนตัดนะคือหมายความว่าเขาตัดไม่ไอ้นั่นคือแรงงานนะแต่ผมเป็นเท่าแก่สมมติผมเป็นเท่าแก่ผมมีลูกน้องตัดอยู่ประมาณห้าหกคนสมมติอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
มีไหมคนที่ทำอาชีพอย่างผมเนี่ยที่จะผมบอกมีลูกน้องตัดอยู่สี่ห้าคนแล้วผมก็ไปรับงานจากโน้นมาอันนี้รับจากนี้มา
อ๋อไม่มีไม่มี
เลยส่วนใหญ่ทำกันเองเลย
ส่วนมาก ส่วนมากอย่างเงี้ยส่วนมากคนที่เขาซื้อไม้เนี่ยอย่างสมมติว่าเขาเขารู้ว่าผมมีสวนใช่ไหมเขาก็เข้ามาติดต่อผมว่า
อ่า อ่า
ไม้ลำเท่าไหร่เรื่องคุยเรื่องราคาหน้าผมต้องการหน้าสี่ลำเท่าไหร่
อ่า
อย่างสมมติว่าผมบอกราคานี้ปุ๊บเก้าสิบ
ครับ
เอ่อผมต้องการรถสิบล้อหนึ่งเขาก็สั่งให้ผมตัดเลย
อ่า
พอตัด
สิบล้ออ่าพูดต่อหน้าสี่สิบล้อหนึ่งที่นี่ใส่ได้ประมาณ
หกร้อยลำ
หกร้อยลำ
ครับผม
อ๋อ
อย่างอย่างเราตัดไปแล้วเนี่ย
อ่า
อ่าพอตัดเสร็จเขาก็ส่งรถมาก็ขึ้นแล้วก็จ่ายเงินกันก็จบ
อ่าส่งเมื่อนั้นออกไปก็จ่ายเลย
เออเออคือไม้ขึ้นรถเขาก็ต้องจ่ายเงินเราอยู่แล้ว
อ่าอ่าโอเคเข้าใจละเอ๊ะอย่างนี้ก็
แต่แต่ถ้าถามว่า คนที่ หาจ้างลูกน้องไปตัด
อ่า
แล้วก็ขายให้ขายให้เถ้าแก่
อ่า
มีไหมมีครับ
มีไหม มีเหมือนกัน
มีฮะ
อ่า
อย่าง
ที่โน่นที่บ้านผมนี่นะส่วนใหญ่เท่าแก่นี่เวลานั่นก็นอนผูกเปครับนี่เรื่องจริงนอนผูกเปลูกน้องมาตัดสี่คนห้าคนเสร็จแล้วก็รับลูกน้องกลับบ้าน ทำหน้าที่นี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันน่ะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ก็พาลูกน้องบางทีมันมีหลายคณะไอ้ทีมนี้มาตัดอยู่ตรงนี้อีกทีมมันตัดอยู่นู่น นี่นี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้มาทำอย่างนี้เองลุงคมก็ขอขอบคุณนะพี่อะไรนะ
เจ๊แอ๋ว
เจ แอล เบอร์อีกทีนึงหรือมันมีขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณจะขึ้นให้ใช่ไหมยังไงเผื่อใครแต่ว่าสมมติเจ๊แอลมีคนอยากจะซื้อมามาซื้ออย่างนี้ได้ไหมหรือว่าต้องส่งเขาอย่างเดียวมีข้อกำหนดไหมอ้าวฉันก็อยากซื้อไอ้ไม้เนี่ยไปจิ้มไอ้จิ้มลูกชิ้นเนี่ย
มีมีได้อยู่
โอ้มีได้อยู่นะก็ติดต่อกันไม่ใช่อะไรเราก็เผื่อบางทีบางคนเขาอยากได้ขึ้นมาเผื่อไม้อย่างนี้โอ้โหเขาไปซื้อตามตลาดโลสองร้อยสมมติสมมติสมมติ มาซื้อนี่สามสิบบาทเองอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะติดต่อได้เนาะเอาก็ว่ากันไปอาลุงกลมก็ฝากช่องของลุงกลมด้วยโอ้โหวันนี้คุยกันเรื่องเรื่องไม้ไผ่เนี่ยยิ่งคุยยิ่งมันอาจจะต้องไปซอยหลายๆ
ได้อยู่ ได้
อี พี เนาะเพราะไม่งั้นดูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้คนไม่อยากดูยาวๆนะอ้าวก็ขอบพระคุณนะครับวันนี้อยู่ที่ก็ขอบคุณลุงลุง
ทวินทวิน
ทวินด้วยอ่าสองท่านนะเป็นกูรูในการให้ข้อมูลเนาะอันนี้ก็ได้ข้อมูลเรื่องการยิงแล้วครับลุงกลมก็จะอ่านำเสนอเรื่องไผ่เรื่อยๆครับครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ